สวัสดีครับพบกับผม sandbar airsoft นะครับสำหรับวันนี้เราอยู่กันที่สนาม Blink City Arena นะครับเป็นสนามบีบีกันกลางแจ้งขนาดกำลังดี เล่นได้ทั้งแมตช์กลางวันและแมตช์กลางคืนนะครับซึ่งตอนนี้ทางสนามได้ย้ายไปที่คลอง 5 ถนนรังสิตนครนายกครับ แต่คลิปที่แอดนำมาให้ดูกันในวันนี้นะครับจะเป็นที่ตั้งเดิมที่คลอง 4 ครับผม ในครั้งนี้น้องๆทีม PACHIMARI ได้ชวนแอดมาเล่นด้วยกันนะครับซึ่งสมาชิกส่วนใหญ่เป็นมือใหม่แอดเลยได้รับหน้าที่นำทีมลุยครับผม สำหรับปืนที่ใช้ในวันนี้จะเป็น PDW9 จากค่าย King Arms และ Glock 18C จากค่าย WE นะครับ ส่วนเกมการเล่นในวันนี้จะเป็นยังไงไปรับชมกันได้เลยครับ
งั้นผมจะไม่บอก ขวาโล่งนะขวาโล่งขึ้นขวาได้นะขึ้นขวาได้ ขึ้นซ้ายขึ้นซ้าย อยู่สเน็ก
ขวาในสุดขวาในสุด
ขวาในสุดไอ้จอมอยู่ขวาในสุด กลางออกอีกหนึ่งกลางออกอีกหนึ่ง อยู่ขวาสองคนขวาสองคนในสุด โตขึ้นกลางโตขึ้นเอโตขึ้นเอ ซ้ายลองซ้าย ดูซ้ายไว้ดูซ้ายไว้ ลูกหมดลูกหมดแม็กสุดท้ายแล้ว โต๊ะดูซ้ายไว้นะ ไอ้จอมยังอยู่ขวาสุดในสุดปะ มันอยู่กันสองคน เห็นจอมอยู่เห็นจอมอยู่ใช่ โต๊ะวิ่งฉีกซ้ายพุ่งไปนู่นเลยอย่าเพิ่งพี่ให้สัญญาณแล้วออกไปนะพี่จะออกไปยิงไอ้จอม พร้อมนะ1 2ไป สวยสวยสวยเหลือตู้คนเดียว โดน
จ๊อบยิงหน้าโคตรแม่น
<laughs> พี่ส่งโต๊ะไปล่อเป้าพอเรายิงโต๊ะพี่ออกไปยิงเรา โอเค เดี๋ยวคนที่เหลืออยู่กลางๆอะทางซ้ายไว้
ผมคุมให้ซ้าย
โอเคเปาไม่ต้องยิงเลย ค่อยๆยกไปเรายกเลียบขวาไปยึดแรมให้ได้ถ้ายึดแรมได้เราโอเคโต๊ะวิ่งไปเอแปะเอไว้อ้อมทางซ้ายไป ยึดไปยึดไปโต๊ะยึดไป โต๊ะถ้าโต๊ะแตกบอกนะ โต๊ะสลับกันสลับกันมีซ้ายหนึ่งวะ ทำไมแบตหมด ดักไว้ดักไว้ จอบอกแล้วจอบอกแล้วเขียวเหลือคนหนึ่งตรงกลางเหลือสองคนซ้ายหนึ่งกลางหนึ่ง ตูนวิ่งลูดตูนวิ่งลูดวิ่งไปสุดขวาเลยวิ่งไปสุดขวาเลย ไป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 
โดนแล้วโดนแล้วตุ๊กตาออก คนวิ่งมาลุมผู้หญิงคนเดียว ผมวัดกับพี่ไม่ได้
<laughs>
ดูปืนพี่นี่เข้านิ้วผมเนี่ย
พี่หมู เราฟังสัญญาณนะครับ
พร้อม ไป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 
ซ้ายหลังสุดพี่
ใช่ใช่เห็นแล้ว โล่มานะโล่มาหาโต๊ะนะ อยู่บังเกอร์ที่มันขึ้นได้อะ ตูนกระจอมอยู่ซ้ายตูนกระจอมอยู่ซ้ายโล่ยังไม่ตายนะโล่ยังไม่ตาย โล่อยู่ซ้ายออกแล้วตูนกระจอมอยู่ซ้าย โดนไหมนะ ระวังนะระวังนะ เดี๋ยวพี่ให้สัญญาณโต๊ะขึ้นไปข้างหน้าเลยนะ ไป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 
Why are we still here? Just to suffer?
ตูนออกจอมอยู่ซ้าย ขวาวิ่งหนึ่งขวาวิ่งหนึ่ง จอมยังอยู่ขวาปะ จอมอยู่ซ้ายโอเครับทราบ ล็อกจอมไว้ล็อกจอมไว้ ไหนออกหนึ่งไหนออกหนึ่ง โดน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 
สีแดงพร้อมนะครับ เอารอฟังเสียงสัญญาณ
แหลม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 
แหลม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 
แหลมแหลม
แหลมออกแหลมออก โทษครับโทษครับ คอนโดขวาออก
คอนโดหลังซ้ายสองตัว
เห็นไอ้จอมแล้วไอ้จอมอยู่บ้านจอมอยู่บ้าน มุมนี้บ้านแม่งบัง ขวาสุดออกตูนไปขวาสุดออกระวังจอมระวังจอม บ้านกลางบ้านกลางคนเดียวบ้านกลางคนเดียว สวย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  สวย สวยมากเมื่อกี้เพื่อนเราสไลด์เว้ยสไลด์ไปเอาปืนพกเรามายิงอ่ะพี่ โคตรสวยเลย เดี๋ยวตัดให้เดี๋ยวเป็นไฮไลท์
เต็มสนามไม่มีทีมมาไหม
ได้
เต็มสนามไม่มีทีม
ได้
โอเคครับถ้างั้นโอน้อยออกคนแรกเลือกจุดเกิด
ส่งจ๊อบกลับบ้านนะใช่เต็มปืนทุกคน
เดี๋ยว สี่มุมสนาม
ทั้งหมดรอฟังเสียงสัญญาณนะครับ ออกแล้วนะครับออก พี่จ๊อบชนะไปครับ
อ้าว โอเคเราสองคนพี่คนเดียว อยู่ฝั่งนู้นเลย
2-1นะครับเต็มสนามพร้อมแล้วรอฟังเสียงสัญญาณ มีใครอยากท้าทายเทพไหมครับเขาเปิดให้5-1ได้
เอาที่เลย
ได้ <laughs> โดนขาใช่ไหม เห็นกระโปรงกระเพื่อมเมื่อกี้ เลยหยุดยิง
พี่โดนตรงนี้เลย
<laughs> โทษ
เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเกมการเล่นในวันนี้น้องๆทีมPACHIMARIเล่นกันเต็มที่มากๆได้ทั้งความสนุกทั้งเสียงหัวเราะกันเลยทีเดียวครับ และสำหรับวันนี้กับผม sandbar ก็คงต้องขอลากันไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ อย่าลืมติดตามดูคลิปอื่นๆของช่อง sandbar จากลิงก์ทางด้านซ้ายมือ และพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ